โอ้โหปิง
ไอ้ที่ห้องมึงมองไหนวะ
ฮะ
ไอ้ที่ห้องดูยังไงอ๋อนี่
นี่ไงใช่ใช่ โอ้โหปิงอ่ะ
เออปิ้ง
เอาสร้างแล้วเหรอ
สั่งแล้ว
มีเอาไหม
ไม่มีเพื่อน ชื่ออะไร
BMW FF
BMW
นี่ไง
เยี่ยมแม่งมึงเดี๋ยวมา
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกด
ไม่ได้เตะอยู่
นี่เขาปิงอย่าเพิ่ง
เออมันจะตั้งค่าอยู่ PVC
กระสุนไม่จำกัดไอ้บอก็ไม่จำกัดสร้างยัง
เฮ้ยเธอโดดยังเนี่ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเล่นก็
บ่โกโกกากากมึงอะ
กูจะวอร์มกูว่าสู้มันกูแค่จะวอร์ม
เฮ้ยกูเล่นน้ำกูเล่นน้ำ กูเล่นน้ำกูเล่นน้ำ
หนึ่งหนึ่งเร็ว
กูเล่นน้ำ
เสร็จยังเนี่ย ไอ้บอลไม่จำกัด
เอามึงสั่งห้องบ่
แม่งเฮ้ย
กูต่อยสอง
กูสู้ไม่ได้แต่ว่ากูมาวอร์มดิเด้อ
เอ้ยสั่งเลยสั่งเลย
กดเลยกดเลย
นึงก็พี่ก่อน
เอาบ่ได้สั่งนี่
กู
กดเลยกดเลย
เรียน
น้ำกันน้ำกัน
ได้หรอ
มึงกดที่มึงกดน้ำกัน
ก็สั่งเรียนรู้
โอ้
โอ้เล่นน้ำกันนี่นะถ้ารู้
หมดแล้ว
ที่ที่บัตรใจเย็นเอ้า
บริกี่ที
กี่กีตาร์เนี่ย
ตาเดียวเอ้ย9 9 11ป่ะ
95บ่7
ไอ้บอลจำกัดไหม
ไม่
อ๋อกูแพ้กู
มึงสู้เขาบ่ได้ดอก
โอ้กูก็บอกมึงแล้วว่ากูสู้บ่ได้มาวอร์มดิที
โทรศัพท์แม่งก็ขี่นี่
กูจะว่าสูบบ่ได้ว่าเชื่อบัด
เออ
เอ้าก็อยากเล่นด้วยเด้อ
กูเนาะอยากเล่นกันตัว
เอาบ่ได้ที่สามนี่ถ้าโล
ใส่ก็ได้ชิ้นเลยตาหนึ่ง
M500มา
ลุงปรับเงินปรับเงิน
M500มา
เออเคยมาร้อย ลุงปรับเงิน
แพ้แน่เลยกู อัดหัวเนาะ ยิงไม่
เอาปรับผิดเลยเนี่ย
เอามือเดียว
หรือปรับกระสุนไม่จำกัด
โอ้โหก็แหลกๆนะโทรศัพท์กูไก่
ขั้นเดียวนี่นะ
คือยังประกอบอ่ะ
อัดหัวเนาะถามว่า อัดหัวเนาะ
เฮ้ยจับดู
รู้สึกคิวอะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
กูก็สิไปน้ำมึง
หลักหัวแม่มึงอะ
มึงกินกูก็ปุ่นได้อยู่
กินกับปุ่นด้วยนี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะทำพ่อกูอยู่
นี่
เฮ้ย
นี่
เอาว่ะ
บ่สิเล่นในเบิ่งเขาเล่น
เฮ้ยกูเรียน
โอ้พี่โกกี่ที่เนี่ย
โอ้ยมันเล่นบ่ได้มันแหลก
มาขอ
โอ้เหลียกยามันเล่นได้อยู่ได้เนาะพี่โกเนาะ
อืม
นี่เสร็จไหม
โอ้ถ้ามันเล่นได้อยู่ได้หำ
ซื้อไอ้บอลมาไหน
นี่ชื่ออะไรเดียว
เงินไม่ได้ว่ะ
อ่ะโครัน
มึงตายไปไหนกูเล่นได้พี่โก
เออ
กูจะเล่น
เฮ้ยเฮ้ยกูจะเรียน
ไอ้พวกนี้กูเดินกลางแมปเดี๋ยวไอ้ว่าให้
เอาวะขอถามว่า
มากลางแมปเดี๋ยวไอ้ว่าให้
ทาโร่แม่งโหดว่ะ
บ่แล้วบ่ได้โลดเขาใส่หูฟัง
เจ้าไหมเจ้าไม่ไอ้บ่
ฮะ
เอาไหม
เอา อย่าเพิ่งยิงกันนะ
เออกลางแมปไม่ยิงหรอก
กำลังอิงกับเพ
นี่เนี่ยกูอยู่ตรงนี้เนี่ย
อันนี้
ไอ้ทิ้งทิ้งทิ้งกูไม่ยิงกูไม่ยิง
กลาง
โอเคมาตั้งไอ้บอลแล้วก็ยิงกันเลยนะ
ตั้งเลย
บึ๊บเอาเลยเอายังเนี่ย
เอาแล้วว่าดิ
เฮ้ยตุยตุย
จะไปกินข้าวปุ้นนี่นี่พี่
ไปไหนนะ
อยู่นี่ไง
มาเอายัง
เอาดิอยู่ไหน
นี่ มาหาเขาก่อน
เออกำลังไป
เจอยัง
อยู่แล้ว
เริ่มเลย
ไม่ใส่สี
เอาไอวอจำกัด
ใช่ปรับผิด เดี๋ยวเขากลับมาไอ้ใส่ตาย
เขียวเขียวเหี่ยวไปหมดเอ้ามันไม่เสียไปไหน ไม่เสีย เอาไปแล้วจะกระตุกบอลอ่ะ
เฮ้ยอัดตัวว่ะ
เอาตัวเหมือนกันนะ
กลัวโมหะเนี่ยเสียเรา
พันยากันไหม พันยากันไหม
เดี๋ยวแต่ได้หมด
เอาไม่พันเหรอเอ้ยอย่าอัดตัวดิ
มึงก็อ่านตัวเหมือนกันน่ะสองนัดกูอะ
ไอ้พ่อ
โอ้โห
ไม่ติดไอ้เหี้ย
พ่อบอกตัวมาไป
เดี๋ยวมึงยิงทีละเม็ดมึงจะยิงรัว
มาแล้วไปรอเมืองหรอ
กูลากมึงต้องสองนัดดีเสีย
เขาไปถ่ายหุ่นกันเขาไปถ่ายหุ่น สรุปยังไง ขอบคุณเลโก้เข้าเล่น
เออ เฮ้ย
กูอัดตัวว่ะ
ขอโทษ
อัดตัวว่ะ
ไม่เขา เอาใหม่
กูอัดตัวว่ะ
มานี่มานี่
มึงลากใส่หมวกวะ
รีเสิร์ชมันเริ่มรีเสิร์ช
ก็ดีสุดไง
ตามคุณบ้านสร้างห้องอยู่ตามอย่าเพิ่งมากวนเด้อ แม่มันลากไม่โดนเลยมาเองก็ลากไม่โดนใช่ไหม
แต่
ไม่คือมันใกล้เกินไปเว้ย มันต้องไกลหน่อย
ไกลนิดนึงก็ไม่โดนนะ
โอ้เชี่ยเลย
อยู่ไหน
ตรงนี้เนี่ยมาดิครับ
เออมาเข้ามา
แล้วมาเรียน
มึงก็ไปถ่ายอยู่ไหน
พี่บอลที่สุดวัน
อยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยมาดิ ข้าเห็นเองอยู่นะ กำลังวิ่งไปหา
ถ้าเจอก็หยุดเปิดเลย
อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง เอาเจ้าหัวโทษของพ่อมาหันลง ตั้ม
พาบโก้ถามคอมันอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้ยแมว
โก้ไม่ก็เล่นได้กี่
เออกูอันนั้นเดี๋ยวกูจะไป
อันนั้นอยู่อันนั้นอยู่อันนั้นอันนั้น
โอ้ยออกโลดออกโลดจะสั่งไม่ก็ได้หรอกเว้ย
จังสาง
เออ
จังสาง
เออมึงไปก่อนให้พ่อ
มึงต้องไปกิน มึงต้องไปกิน
ให้พ่อกูไปส่งก่อนก็ได้
นี่
เร็วเร็ว
ฮัลโหลเออรีบอยู่เนี่ย
เร็วเร็ว
เร็วๆมึงยาแม่ง
โอ้ยถ้าโหลแม่เปิดหัวสุนัขโหลให้กูบังดู
มันอยู่ไส
อะตัวโหลด
อยู่พี่
ตัวหัวมันกันนี่
อะตัวโหลดถ้าโหลด
เอาอัดตัวป่ะ
ได้หมด
ตัวแมงเลยเหรอ
อัดหัว
อยู่ไส
อัดตัวหาแม่
มันก็หนี
อัดตัวหาแม่ อัดหัว
นี่อยู่พี่เนี่ยเห็นป่ะเนี่ย
แอบไปอีกอ่ะ
แม่งก็ไปมองหันได้เร็วเดี๋ยววะ
กูวาย
เฟรมขี่รถตามเลย
หล่นหล่นหล่นไอ้ท่าหล่นกูหล่น
ใจขี่รถตามแล้ว
โอ้ยสูง
แจมึงมี
กูเชียร์อยู่พี่ เดี๋ยวดูหอเอาดู
หัว
โอ้มึงยิงยังวะ
ยิงหัว
ไม่ต้องกากเลยดีเกินเปิดหัวมัน
โอ้ยก็คือกันกับบักกันนั่นยับไป
คือยังมากอบอ่ะอู้
เฮ้ยยาโตยาโต
เอาบ่มีดีเสือทองบ่
สองควงไหมสองควงไหม
ให้บ้านนี่มันบอกพ่อแม่มันก่อน
ไม่ได้ไม่ได้
แม่หน่อยกูขับไปส่งเฟรม
บ่
ต้องเสือไอ้บ่หามี
นี่
เสือไอ้บ่บ่จำกัดบ่นี่
เดี๋ยวเฟรมบอกมันเฟรม
เอาฟิล์ม ฟิล์มกูจะเอาฟิล์ม ฟิล์มแมงคืน ฟิล์ม
พวกกูเฮ็ดจนชินแล้วไอ้สัสพวกกูเฮ็ดจนชินแล้วเลย ตอนอยู่ในห้องกับตัวผู้หญิงถอดเทียนแล้วก็ดึกกิน
แม่งกูนึกว่า
เออก็มันดึงอินด้วย
พวกกูเฮ็ดจนชินแล้วเนาะ
เฮ้ยไอ้สัตว์มึงจบเอกร้อยหลอกกูสิบกูหรือเปล่าเนี่ย ไอ้เหี้ยตัวนี้ เอาเฮ้ย
ฮัลโหลอย่าเพิ่งยิงฮัลโหลเห็นยัง อ๋อเดี๋ยวนะ
โอ้ยเกม
ตรงนี้เนี่ย
โอ้ยเมียงบอกฟ้องสักกูขอลงละกูว่ากูกราบตีมึงละกูกราบตีมึงแล้ว
แม่งสร้างอะไรนี่
กูกราบตีมึง
แข็งแข็งแข็ง
กูกราบตีมึงละ
มากิน
เอาตัวแม่งเลยเหรอ ตัวยามหรอกท่าโลกมันบ่ตายหรอก
บูแม่งโทรศัพท์มัน
เหยียบที่น้ำมันอยู่นี่
มึงมองมันหลาก
ดักมาลง
มึงเรียกมึงโทรศัพท์หมอ
ดึกโทรศัพท์มึงถิ่นไม่กด
เฮ้ย
ที่ยังโหดว่ะ
หัวสองหัวสอง
แถวพี่กูบ่จ้าง
มึงสิแอกแม่เนี่ยหัวสองหัวสอง
เอามาอันปืน
สองสอง
ดีเซิร์นเหมือนเดิม
นี่จะมึงนี่จะ กูตีนี่นี่นะคำบอกมันทำมึงอ่ะบอกไม่ไม่กินส่วนตีนคนนี้ดี
สองสอง
เบาแม่ง
กูทาหลงศูนย์มาอะไรดีวะเย็น
โอ้โห
โทรศัพท์แม่งก็ขี่แม่ง
เอา
โว้ยเล่นโดนมั้งอยู่ข้าง
โทรศัพท์มันน่ะแม่
มันจะมันหลากกระเทียมว่ามันจะ
มึงก็อ่อนให้กูหน่อยเถอะทาโร่
กูก็อ่อนแล้วไง
มันเขียนหัวกูเมื่อกี้เนี่ยทุกครั้งเลย
มันก็คือยังมากอมันละมันก็หลักษากลัวกระสุนที่ออกนะแต่ละนัด มันก็เลยหลากไง
นี่เนี่ยอยู่ตรงพี่มาแม่
ก็ข้างข้างข้างขึ้นไปเอาเองนี่
เฮ้ยแม่งคืน
เฮ้ย รีบเลย
ไปแล้ว
ก็มาไงเปิดเลย
เรียบร้อย
เอา เอาฟิล์ม
กูว่าล่ะ
ไปเอาเองเด้อ
ไป
ไปเอาเองเด้อ
เขาเห็นก่อยกูว่าละตัว
โอ้
เออ
เนี่ยกูว่าเลยอ่ะ
ไห้ได้แม่ง
เล่นแต่โทรศัพท์
โอ้โอ้เบิ่งหนามันเบิ่งหนา
มันหลับแต่ละเสือแม่งนี่
นู่นเบิ่งหนามัน
มันยำมันไห้บ่
มึงมาหลังเทืองมึง
เนี่ยนะ
ยำมันไห้บ่
บ่ย่ามันเล่น
สุเคยมันไห้บ่
เคย
มันเป็นยังไง
มันให้ตอนอยู่ห้องนั้นบักเฟรมตีมัน
ไปยังมัน
บักเฟรมตี
มีแต่บอกพี่เอ็มเนี่ย
บักเฟรมอันเข้าใส่เด้อเอิกมันแม่นบ่
จะกูเห็นมันตอนไหน
เอ้าอยู่นั่นน่ะดิของหน้าตาสิ
เอาล่ะสิ
ที่มึงโดดเข้าใส่เด้อเอิกมันนั่นน่ะ
ของมึงมาหลังเทืองแม่ง
เนาะมึงจะมันหลังเลยอ้าวหัวอีกล่ะ
แม่โทรศัพท์มันสิห่างอยู่บ่ว่าแม่
ชนะ
แม่โคตรกอด
มามาแม่นบ่
เอาที่ตาบ่ละโลก
แม่แบบกอดแมง
แม่แม่
มึงมันเปียก
มึงเอามันหลังไปที่ละ
ไปไปไปพ่อแล้วมึงโทรบอกพ่อ